ปากันไปที่จังหวัดเจียงไฮ้กันพ่องเน้อเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินต่างๆเนาะโดยประธานบอร์ดธนาคารที่ดินครับเปิ้นได้มีการเปิดการฝึกอบรมในหลักสูตรมีที่ทำกินมีกินมีใช้รายได้ยั่งยืนคือกับสมาชิกวิสาหกิจชุมชนร่วมกันวางรากฐานที่มั่นคงก็คือการมีที่ดินทำกินนะครับโดยทางด้านพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานประธานกรรมการสถาบันบริหารจัดการที่ดินเป็นประธานในการเปิดกิจกรรมฝึกอบรมในหลักสูตรมีที่ทำกินมีกินมีใช้รายได้ยั่งยืนเตื้อที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับบรรจัดที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติศาสตร์พระราชาดอยอินทรีจังหวัดเจียงไฮ้โดยมีทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเจียงไฮ้มาร่วมเป็นเกียรติการฝึกอบรมให้กับสมาชิกวิสาหกิจชุมชนเกษตรผสมผสานแนวใหม่บ้านดอนมูลตำบลดอนมูลอำเภอเวียงชัยจังหวัดเจียงไฮ้มา สามสิบห้า รายเนอะได้รับการสนับสนุนที่ดินจากธนาคารที่ดินจำนวน สามสิบเอ็ด ไร่ สามงานปลาย แล้วก็มีวิสาหกิจชุมชนบ้านสวนเกษตรสุขเจียงไฮ้ตำบลเมืองชุมอำเภอเวียงชัยจังหวัดเจียงไฮ้แห่งห้าสิบสาม รายครับตัดหันไปได้รับการจัดสรรที่ดินจากธนาคารที่ดิน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ไร่ สองงาน เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวา
ทางด้านตำรวจอ่าพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติเปิ้นยังกล่าวแหมเจ้าว่าการอบรมเตือนเนี่ยเจ้าเป็นก้าวสำคัญในการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของหลายๆท่าน ตนเนี่ยได้เห็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวของพี่น้องเกษตรกรที่ยังขาดแนวทางที่ชัดเจนและก็แรงผลักดันที่ต่อเนื่องเจ้า ดังนั้นธนาคารที่ดินเนี่ยเปิ้นจะมาเติมเต็มในวันที่ก้าวแรกสู่ความมั่นคงก็คือ มีที่ทำกิน มีกินมีใจ การเริ่มต้นจากฐานรากที่มั่นคงคือการมีที่ดินทำกิน
ครับ
เฮาก็จะมาเฮียนฮู้วิธีการใช้ประโยชน์อย่างเต็มประสิทธิภาพ ตึงเรื่องการปลูกพืชผักสวนครัว การเลี้ยงสัตว์เพื่อบริโภคในครัวเรือน เป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารขั้นพื้นฐาน ทำให้เฮานะเจ้ามีกินอย่างยั่งยืนโดยบ่ต้องพึ่งพาภายนอก เมื่อเฮามีกินอย่างพอเพียงเจ้า เฮาจะเหลือไปขายเพื่อสร้างรายได้แห่งต่างหาก นำไปสู่การมีใจที่เพียงพอต่อความต้องการของชีวิตตัวเจ้า
ขอให้มีที่ดินทำกินไว้ก่อนนะเนาะเราก็จะสามารถประกอบอาชีพดำเนินกิจกรรมอย่างต่างๆได้
ถูก เจ้า
โดยทางด้านประธานวิสาหกิจชุมชนเกษตรผสมผสานแนวใหม่บ้านดอนมูลเปิ้นก็กล่าวขอบคุณธนาคารที่ดินตัวเนาะ
เจ้า
ที่เปิ้นได้จัดสรรที่ดินให้กับพี่น้องประชาชนโดยเปิ้นก็สัญญาว่าจะได้นำความรู้ต่างๆเนี่ยนะครับจากการฝึกอบรมไปพัฒนาที่ดินพื้นที่ทำกินให้เกิดประโยชน์สูงสุดจะได้มาซึ่งรายได้และก็คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในโอกาสต่อไปต่างหน้าเนาะ
อืม อืม แม่นละก็เป็นข่าวดีนะเจ้าคุณผู้ชมกับพี่น้องเกษตรกรกุคนเลยเนอะ
ครับ